สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเราขอเสนอวิธีการพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นทรงดอกไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ แบบที่เห็นนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ในการทำกันนะคะ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นเบอร์สองความยาว แปดสิบห้า เซนติเมตร พับครึ่งค่ะ สี่เส้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะหยิบริบบิ้นมาทีละเส้นนะคะ อันนี้เส้นที่หนึ่ง ของด้วยริบบิ้นเส้นที่สอง ริบบิ้นเส้นที่สาม ของริบบิ้นเส้นที่สองค่ะ ริบบิ้นเส้นที่สี่ สอดเข้ากับริบบิ้นเส้นที่หนึ่ง คล้องกับริบบิ้นเส้นที่สาม เราจะทำเป็นฐานสี่แบบนี้นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้เราจะทำขั้นตอนถัดมา คือฐานแปดนะคะ หรือทรงลูกส้มค่ะ เราจะหยิบริบบิ้นเส้นทางด้านขวา พับเฉียงมาทางด้านซ้าย ด้านบนเฉียงลงล่าง ด้านซ้ายเฉียงมาทางด้านขวา ด้านล่าง สอดเข้าใต้เส้นสีเหลืองเป็นการล็อกเหรียญล็อกริบบิ้นนะคะ เราจะได้ริบบิ้นกระจายเป็นแปดเส้นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนถัดมาเราจะหยิบริบบิ้นมาทีละเส้นไล่ไปทางขวามือนะคะ เราจะหยิบเส้นสีฟ้านะคะ เป็นเส้นที่หนึ่ง เส้นสีแดง เป็นเส้นที่สองทับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ ริบบิ้นเส้นที่สาม ทับริบบิ้นเส้นที่สองค่ะ ริบบิ้นเส้นที่สี่ ทับริบบิ้นเส้นที่สาม เราจะมีอยู่ในมือทั้งหมดสี่เส้นนะคะ จะมีอยู่ข้างล่างทั้งหมดสี่เส้นเช่นกันค่ะ เป็นเส้นที่ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ เมื่อมีอยู่ในมือทั้งหมดสี่เส้น เราจะเอาเส้นล่างสุดลงค่ะ เราเอาเส้นที่ห้าจากด้านล่างมาทับข้างบนสุดนะคะ มีอยู่ในมือสี่เส้น เอาเส้นล่างสุดลงค่ะ เอาเส้นที่หกจากด้านล่าง มาทับด้านบนสุดค่ะ มีอยู่ในมือสี่เส้น เอาเส้นล่างสุดลงค่ะ เอาเส้นที่เจ็ดจากด้านล่างมาทับข้างบนสุดค่ะ มีอยู่ในมือสี่เส้น เอาเส้นล่างสุดลงค่ะ เอาเส้นที่แปดจากด้านล่างนะคะ มาทับด้านบนสุดค่ะ ทำครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ มีอยู่ในมือสี่เส้น เราเส้นล่างสุดลงค่ะ เหลืออยู่ในมือทั้งหมดนะคะ สามเส้น เราจะเอาเส้นล่างสุดที่อยู่ในมือนะคะ ให้ออกช่องถัดมา คือหน้าเส้นสีฟ้าหรือเส้นแรกที่เราจับขึ้นไปนะคะ ตะกี้นี้ เราปลายเส้นสีเหลืองนี้นะคะ สอดผ่านริบบิ้นหนึ่งเส้นค่ะ ให้ออกหน้าช่องสีฟ้า เส้นถัดมานะคะ เราจะปลายออกช่องถัดมาค่ะ คือหน้าเส้นสีแดงนะคะ หน้าเส้น หน้าเส้นสีแดง เราก็เอาปลายสอดผ่านริบบิ้นสองเส้นค่ะ คือฟ้ากับแดง เส้นถัดมานะคะ เส้นสุดท้ายสีม่วง เราจะให้ออกช่องถัดมาหน้าเส้นสีเหลือง เราก็จะสอดผ่านริบบิ้นทั้งหมดสามเส้นนะคะ คือฟ้าแดงเหลืองค่ะ เอาปลายสอดผ่านริบบิ้นสามเส้นนะคะ ฟ้าแดงเหลืองค่ะ แบบนี้นะคะ ทำครบทั้งแปดเส้นแล้ว เราก็มาจัด ให้เข้าทรงค่ะ เราจะได้เป็นทรงกลมนะคะ แบบนี้ค่ะ ยังหลวมอยู่ไม่เป็นไรนะคะ แล้วเราก็หงายกลับมาอีกด้านนึงค่ะ นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนถัดมา เราจะไล่ทำริบบิ้นไปทางด้านซ้ายมือ อันนี้เราจะหยิบสีฟ้าก่อนนะคะ เราจะนับ ไปทางด้านซ้ายสามค่ะ พาดหน้าเส้นที่สาม หนึ่ง สอง สาม เอาสีฟ้าพาดหน้าเส้นที่สามค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นถัดมาเส้นสีแดงเราก็นับไปหนึ่ง สอง สาม พาดหน้าเส้นที่สามค่ะ เส้นถัดมาเส้นสีเหลืองเราก็นับไปหนึ่ง สอง สาม พาดหน้าเส้นที่สามค่ะ เส้นถัดมาเส้นสีฟ้าเราก็นับไปหนึ่ง สอง สาม พาดหน้าเส้นสีแดงนะคะ แบบนี้ เส้นถัดมาเส้นสีม่วงเราก็นับไปหนึ่ง สอง สาม พาดหน้าเส้นสีม่วงแบบนี้ค่ะ สุดท้ายเหลืออยู่ในมือสามเส้นนะคะ เราจะให้ ปลายเส้นสีเหลืองออกช่องถัดมานะคะ หรือเส้นแรกที่เราพาดไปคือสีฟ้านะคะ แล้วก็ปลายสอดผ่านเส้นสีฟ้าค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นถัดมาคือสีแดงนะคะ เราจะให้ออกช่องนี้นะคะ เราก็เอาปลายสอดผ่านริบบิ้นสองเส้นค่ะ คือฟ้ากับแดง เส้นถัดมานะคะ เส้นสีม่วง เราจะให้ออกช่องถัดมาค่ะ คือหน้าเส้นสีเหลือง เราจะเอาปลายสอดผ่านริบบิ้นสามเส้นค่ะ คือ ฟ้าแดงเหลืองค่ะ สอดผ่านริบบิ้นสามเส้นนะคะ ฟ้าแดงเหลือง ค่ะ ครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ เราหงายกลับมาค่ะ ยังหลวมอยู่นะคะ แต่อันนี้เราจะใส่เหรียญลงไปตรงกลางหนึ่งเหรียญค่ะ เราใส่เหรียญลงไปนะคะ หนึ่งเหรียญ แล้วเราก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ ดึงทีละเส้นนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราจะสอดให้แน่นขึ้นนะคะ คราวนี้เราจะไล่ไปทางขวามือค่ะ เราจะเอาปลายสอดผ่านริบบิ้นตามแนวนะคะ อย่างเส้นสีเหลืองนะคะ มันจะออกตามแนวคือหน้าเส้นสีม่วงนะคะ หรือใครงงก็นับไปหนึ่ง สอง สามได้นะคะ สอดผ่านริบบิ้นสามเส้นค่ะ เส้นถัดมาเส้นสีฟ้าก็นับไปหนึ่ง สอง สาม ผ่านริบบิ้นสามเส้นค่ะ เส้นถัดมาเส้นสีม่วง นับไปหนึ่ง สอง สาม เส้นถัดมาเส้นสีเหลือง นับไปหนึ่ง สอง สาม ถัดมาเส้นสีแดงนับไปหนึ่ง สอง สาม เส้นถัดมา เส้นสีม่วงนับไปหนึ่ง สอง สาม ถัดมาสีฟ้า นับไปหนึ่ง สอง สาม เส้นถัดมาเส้นสีแดงนับไปหนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ แล้วก็ ดึงให้กระชับค่ะ อันนี้เรารู้สึกกระชับแล้วนะคะ เราจะหงายกลับมาอีกด้านนึงค่ะ เราจะได้เป็นทรงแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้ ขั้นตอนถัดมาเราจะทำตัวกลีบดอกแล้วนะคะ เราจะไล่ทำก่อนนะคะ จากสีฟ้านะคะ คว่ำริบบิ้นไปข้างหน้า บิดริบบิ้นมาทางขวาแบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกปลายริบบิ้น ลงข้างล่างแบบนี้ค่ะ เป็นทรงแบบนี้นะคะ แล้วสอด เข้าช่อง ที่สามจากทางด้านขวามือนะคะ อันนี้สีฟ้าอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็นับไป นับมาทางขวานะคะ หนึ่ง สอง สาม สอด ให้ปะสอดเข้าช่องที่สามแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ให้เป็นทรงแบบนี้ สอดไว้รวมๆนะคะ เส้นถัดมาเส้นสีแดง คว่ำริบบิ้นขึ้นข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วบิดริบบิ้นมาทางด้านขวา แล้วหันปลายลงอีกรอบหนึ่ง สอด ช่องถัดมาจากช่องตะกี้นี้นะคะ หน้าช่อง ถัดมา แบบนี้นะคะ หรือซ้อนหลังสีฟ้านะคะ ถ้าเส้นยังบิดอยู่ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เส้นถัดมาเส้นสีเหลือง คว่ำริบบิ้นไปข้างบนแบบนี้ บิดริบบิ้นมาทางด้านขวา แล้วก็ บิดปลายลงข้างล่างแบบนี้ สอด ปลายช่องถัดมาต่อจากสีแดงตะกี้นี้นะคะ ปลายจะสอดช่องถัดมาไปเรื่อยๆค่ะ เส้นถัดมาเส้นสีฟ้านะคะ บิดริบบิ้นขึ้นข้างบนแบบนี้ค่ะ พลิกริบบิ้น มาทางขวา หักปลายริบบิ้นลงอีกรอบหนึ่ง สอดช่องถัดมาต่อจากเส้นตะกี้นี้ เส้นสีเหลืองนะคะ สอดไว้ก่อนนะคะ เส้นถัดมาสีม่วง ทำให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ คว่ำริบบิ้น ไปข้างบนแบบนี้นะคะ คว่ำริบบิ้นลง บิดริบบิ้น ไปทางขวา หักปลายลงข้างล่างอีกรอบหนึ่ง สอดช่อง ถัดมาจากช่องตะกี้นี้ เส้นถัดมาสีเหลือง คว่ำริบบิ้นไปข้างหน้า บิด ริบบิ้นไปทางขวา พลิกปลายลงข้างล่าง สอดช่องถัดมา จากช่องตะกี้นี้ เราก็ใช้แหวกแหวกเอาหน่อยนะคะ เส้นถัดมา เส้นสีแดง ความริบบิ้นลงไปให้ปลายขึ้นข้างบน บิดปลายมาทางขวา บิดปลายลงข้างล่าง ปลายสอดช่องถัดมา จากเส้นตะกี้นี้ เส้นถัดมาเส้นสีม่วง เส้นสีม่วงนะคะ ความริบบิ้นลงไปให้ปลายขึ้นข้างบน หักริบบิ้นมาทางด้านขวา พลิกปลายหันลงล่าง สอดเข้าช่องถัดไปจากช่องตะกี้นี้ ทำครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ อาจจะดู งงๆนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆทำไปค่ะ จับริบบิ้นทีละเส้นนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยๆดึงปลายนะคะ จับให้เข้าทรงทีละเส้นค่ะ ให้ริบบิ้นซ้อนกันนะคะ แบบนี้ค่ะ ดึงหมุนไปเรื่อยๆนะคะ ดึงปลายเข้าทรงทีละเส้นค่ะ นี่นะคะ เราจับทีละเส้น ค่อยๆจับไปนะคะ ดึงทีละเส้นเป็นวงกลมค่ะ แล้วจัดกลีบดอกนะคะ ให้เสมอๆกันค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ดอกแล้วนะคะ เราก็ดูตามความสวยงามค่ะ ดูดอกให้เสมอเสมอกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้อาจจะดูลายตานิดนึงนะคะ แต่เพื่อเวลาสอนจะได้ดูง่ายๆนะคะ เพื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเก็บปลายริบบิ้นค่ะ เราหงายกลับมานะคะ สอดตามแนวเหมือนเดิม หรือสอดผ่านริบบิ้นสามเส้นค่ะ อันนี้เราทำเส้นสีฟ้าก่อนนะคะ ไล่ไปทางขวามือค่ะ สอดผ่านริบบิ้นสามเส้นนะคะ สอดให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ เอาปลายสอดผ่านริบบิ้นสามเส้นค่ะ ค่อยๆสอดไปนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ครบแล้วนะคะ เราก็หงายกลับมาค่ะ แล้วเราก็ดูจัด อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ โดยการดึงค่ะ ของแต่ละสี ค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นตัวดอกแล้วเสร็จแล้วตัดเก็บปลายริบบิ้นนะคะ ถ้าเส้นเหลือยาวแล้วก็ ตัดให้เส้นสั้นขึ้นนะคะ เวลาเริ่มต้น อันนี้ตัดเก็บปลายริบบิ้นทั้งแปดเส้นค่ะ ค่ะ ครบแล้วนะคะ เราจะได้เป็นทรงดอกไม้สวยๆแบบนี้ค่ะ ถ้าสีเดียวจะเห็นลายชัดนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าชอบถ้าถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ